ที่สหรัฐในช่วงเวลานี้สังคมกำลังจับตามองอย่างมากนะคะ ถึงการเปิดการไต่สวนโดยคณะกรรมการสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ เรื่องการก่อเหตุจลาจลบุกไปที่อาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ 6 มกราคมปีที่แล้ว และแน่นอนว่าบุคคลสำคัญที่ตกเป็นเป้าในการไต่สวนครั้งนี้ก็คืออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ และการไต่สวนที่ว่านี้จะส่งผลอย่างไรต่อการเมืองของสหรัฐ คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะ น่าจะเกี่ยวข้องกับปมการเมืองภายในประเทศอย่างมากนะคะ การไต่สวนในครั้งนี้ค่ะ
เรื่องการเมืองภายในประเทศนี่มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับทีนี้คนก็ถามกันมาว่าเอ๊ะไต่สวนเนี่ยไต่สวนมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้พิเศษอย่างไรนะครับคุณณัฐาจริงๆครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เปิดแพร่ภาพผ่านทางสื่อหลักๆของสหรัฐเพื่อให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ดูได้เห็นหลักฐานด้วยตาของตัวเองด้วยครับคุณผู้ชมครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 6 มกราคมปีที่แล้วถือเป็นวันที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองอเมริกันนะครับหลังจากเกิดเหตุจลาจลภายในอาคารรัฐสภาสหรัฐครับ
50 be advised, Capitol Police 1 advised they're trying to breach and get to the
ย้อนกลับไปในวันนั้นกลุ่มผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์พยายามบุกเข้าไปภายในอาคารรัฐสภาเพื่อขัดขวางการรับรองชัยชนะของโจไบเดนในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี 2020 นะครับเจ้าหน้าที่ต้องอพยพสส สว และเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆออกจากอาคารเพื่อความปลอดภัยเพราะการเผชิญหน้ามีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้น และการควบคุมสถานการณ์ใช้เวลานานประมาณ 4 ชั่วโมงนำไปสู่การใช้ความรุนแรงด้วยและเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิต 5 คนและได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากครับทางอดีตผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในขณะนั้นได้สั่งให้กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิหรือ National Guard รักษาความปลอดภัยภายในเมืองหลวงนะครับ ความเสียหายเป็นอย่างไรบ้างอาคารรัฐสภาเนี่ยได้รับความเสียหายคิดเป็นมูลค่าประมาณ 1,500,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือไม่ต่ำกว่า 50 ล้านบาท ห้องทำงานของเจ้าหน้าที่ระดับสูงได้รับความเสียหายอย่างหนักเพราะผู้บุกรุกได้ทุบทำลายด้วยความโกรธแค้น นายกเทศมนตรีกรุงวอชิงตันดีซีต้องประกาศเคอร์ฟิวตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นไปจนถึง 6 โมงเช้าของวันถัดไปครับ มีข้อมูลจาก U.S. Capitol Historical Society ระบุว่าการจลาจลในครั้งนั้นเป็นการบุกอาคารรัฐสภาครั้งแรกในประวัติศาสตร์สมัยใหม่หลังจากกองทัพอังกฤษเคยบุกโจมตีกรุงวอชิงตันดีซีและเผาอาคารรัฐสภาในช่วงสงครามเดือนสิงหาคมปี 1814 นะครับ และชนวนความไม่พอใจของมวลชนมันก็เริ่มต้นมาจากการปราศัยไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำในขณะนั้นครับ
And after this, we're going to walk down, and I'll be there with you. We're going to walk down. We're going to walk down anyone you want, but I think right here, we're going to walk down to the Capitol.
เพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักของการไต่สวนต่อสาธารณชนในครั้งนี้ก็คือความพยายามของทรัมป์ในการล้มผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับประธานคณะกรรมการของสภาผู้แทนราษฎรระบุว่าการก่อจลาจล 6 มกราคมทำให้อำนาจประชาธิปไตยของสหรัฐตกอยู่ในความเสี่ยง
January 6th was the culmination of an attempted coup, a brazen attempt, as one rioter put it shortly after January 6th, to overthrow the government. The violence was no accident.
ขณะที่ลิส เชนีสมาชิกพรรครีพับลิกันก็ย้ำครับว่าอดีตผู้นำสหรัฐเป็นฝ่ายจุดชนวนการก่อเหตุจลาจลในวันนั้นครับ
President Trump summoned the mob, assembled the mob, and lit the flame of this attack.
An oath to defend the Constitution.
เชนียังระบุด้วยนะครับว่าบุคคลใกล้ชิดทรัมป์หลายคนไม่เห็นด้วยกับข้ออ้างเกี่ยวกับการปล้นชัยชนะในการเลือกตั้งก็คือไม่เห็นด้วยกับข้ออ้างที่ทรัมป์บอกว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นโดยเธอได้หยิบยกคำให้การของอีวานกาทรัมป์ลูกสาวของอดีตผู้นำสหรัฐต่อคณะกรรมการมาเป็นตัวอย่างด้วยครับ
I respect Attorney General Barr. So I accepted what he was saying.
To defend the Constitution.
วิลเลียมบาร์เป็นใครนะครับวิลเลียมบาร์หรือว่าบิลบาร์อดีตรัฐมนตรียุติธรรมในยุคของทรัมป์เนี่ยเคยให้การว่าไม่มีหลักฐานมากพอเกี่ยวกับการทุจริตการเลือกตั้งและคลิปวิดีโอที่คุณผู้ชมเพิ่งดูไปเมื่อสักครู่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสัมภาษณ์ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กว่า 1,000 คนเพื่อสอบสวนเหตุจลาจลที่เกิดขึ้นในวันที่ 6 มกราคมด้วยครับ คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าการไต่สวนในครั้งแรกนี้ก็ส่งแรงกระเพื่อมไม่น้อยทีเดียวนะครับและการไต่สวนต่อสาธารณชนรอบต่อๆไปก็จะจัดขึ้นในสัปดาห์หน้าด้วยครับ
จังหวะเวลานี้น่าสนใจนะคะคุณพงศทัศน์พรรคเดโมแครตได้เร่งเครื่องให้มีการเปิดการไต่สวนต่อสาธารณะในช่วงเวลานี้เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งกลางเทอมที่กำลังจะมีขึ้นด้วยไหมคะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองอเมริกันมองว่ามีความเกี่ยวข้องกันโดยตรงนะครับแต่ทีนี้มันก็มีข้อน่าสังเกตเหมือนกันว่าทางคณะกรรมการเนี่ยก็สามารถที่จะยื่นเรื่อง ทำเรื่องต่อไปที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้เหมือนกันนะครับและอย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมว่าคณะกรรมการก็สามารถยื่นหลักฐานให้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยพิจารณาได้แม้ว่าตัวคณะกรรมการเองจะไม่มีอำนาจในการตั้งข้อหาผู้กระทำความผิดก็ตามนะครับทีนี้เข้าเรื่องมาที่เรื่องของการเมืองอเมริกันกันวันนี้ผมคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิบูลย์ พงษ์พูลประสิทธิ์ที่ปรึกษาสมาคมอเมริกาศึกษาในประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอาจารย์บอกว่าการไต่สวนก็มีเหตุผลทางการเมืองอยู่แล้วเพราะว่าพรรคเดโมแครตจัดการไต่สวนเหตุจลาจลต่อสาธารณชนในขณะที่พรรคมีคะแนนนิยมตกต่ำลงอย่างมากนะครับแต่ว่าการเปิดเผยข้อมูลจากบุคคลใกล้ชิดของอดีตผู้นำสหรัฐคงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพราะอดีตผู้นำสหรัฐก็ยังสามารถโน้มน้าวกลุ่มผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกันจำนวนมากให้ปักใจเชื่อได้ว่าถูกปล้นชัยชนะไปจริงๆมีผลสำรวจจาก Reuters Ipsos เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับเขาพบว่า58%ของผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกันยังเชื่อว่าชัยชนะของไบเดนมาจากการทุจริตการเลือกตั้งอยู่นะครับ งานนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าพรรคเดโมแครตหรือว่าพรรครีพับลิกันจะคว้าเสียงข้างมากในการเลือกตั้งกลางเทอมที่จะจัดขึ้นในช่วงปลายปีนี้เพราะว่าถ้าพรรครีพับลิกันเป็นฝ่ายครองเสียงข้างมากก็อาจจะทำให้การเอาผิดผู้ก่อเหตุจลาจลในวันที่ 6 มกราคมต้องสะดุดลงอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันต้องติดตามกันต่อด้วยนะครับคุณณัฐาสำหรับประเด็นนี้ครับ
ค่ะและกลายเป็นว่าเรื่องของการเมืองภายในสหรัฐก็อาจจะเกี่ยวข้องกับนโยบายการต่างประเทศของประธานาธิบดีไบเดนด้วยที่พยายามมาเร่งเครื่องในเอเชียแปซิฟิกและอินโดแปซิฟิกในช่วงเวลานี้นะคะ
ตอนนี้เราจะเห็นผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยนะครับในเมื่อในบ้านเนี่ยประสบกับเรื่องหลายๆเรื่องที่เป็นปัญหาแล้วก็กระทบต่อคะแนนนิยมเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณณัฐาบอกเลยครับก็เลยต้องมาเร่งเครื่องในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศแทนด้วยครับ
ขอบคุณคุณพงษ์ทัศน์มากค่ะ
ครับ